สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ โอ้โห วันนี้เรากำลังเดินทางไปไหนเนาะนี่อ่ะคุณลุง ไปกับคุณลุง ไปกับพี่ปอยกับพี่ตูมนะคะ เออเนาะ คุณลุงจะพาไปไหน คุณลุงอยากจะพาไปดูต้นเทียนนะคะ ไปดูต้นเทียนเมื่อวานนี้เราก็มีมีงานนะคะ ก็ฝนตกด้วย ก็เลยไม่มีโอกาสได้ไปดูเทียนนะคะ ความจริงแล้วเมื่อวานนี้เขาก็นำเทียนไปไว้ที่ทุ่งศรีเมืองแล้วก็หลายๆที่ตามถนนหนทางโอ้โหปีนี้เขาบอกว่าเยอะมากๆเลยจนต้องแบ่ง แห่เทียนเป็นสองวันเลยนะคะ และสถานที่จัดงาน แห่เทียนกลางคืนที่เขาเรียกหรือการแสดงแสงสีเสียง ว่าด้วยเรื่องราวต่างๆประวัติศาสตร์ต่างๆวัฒนธรรมของเมืองอุบลนะคะของจังหวัดอุบลราชธานี ก็มีหลายเรื่องเหมือนกันนะเท่าที่ป้าดู เพื่อน ประชาสัมพันธ์เอาไว้นะคะ ว่ามีหลายจุดมีหลายที่ในการที่ไป แสดงนะคะ และเรื่องราวก็มีมากมายหลายหลากนะคะและในแต่ละวันนี้ แต่ละจุดก็จะแสดงเรื่องเดิม นะคะเพราะว่าแบ่งกันแล้วนะคะ หมาย ถึงว่านักท่องเที่ยวอยากจะไปชมเรื่องราวใดก็ไปได้ตามอัธยาศัยนะคะ แต่ที่แน่ๆอยู่ที่ทุ่งศรีเมืองนะคะตรงจุดศูนย์รวมศูนย์กลางนั้นมีอยู่หกจุด นะคะ มีการแสดงอยู่หกจุดด้วยกัน เอ่อ ไม่รู้ว่าเราสามารถที่จะจองที่นั่งที่จะดู การแสดงแสงสีเสียงได้ไหมนะคะสำหรับคืนนี้แต่ว่าดู ดูดูดูมาดูมีทั้งแสงตะวันจ้าแสงตะเวนจ้าแล้วพี่น้องเด้อแล้วก็มีทั้งเมฆดำทะมึนเลยพี่น้อง แต่ก็ไม่เป็นไร เราก็ชิวๆนะคะชิวๆตกก็ไม่เป็นไรไม่ตกก็ดีจะได้ดู แต่ถ้าฝนตกเราก็หลบเข้าร่มเงา แล้วเราก็ดูต้นเทียนนะคะ ไปชมเทียน เทียนใหญ่แต่ว่าเสียดายเนาะคุณลุง คุณลุงบอกว่าเขาแบ่งแห่แล้วครึ่งหนึ่งวันนี้เขาน่าจะนำกลับด้วยเพราะว่ามัน เอ่อมันแน่นนะคะมันแน่นกันมันไม่มีที่ว่างสำหรับที่จะ วางเทียนนะคะที่จะ ที่จะวางเทียนทั้งหมดนะคะที่จะวางไว้ให้คนดู คือเขาอยู่บนรถนั่นแหละนะคะก็เอาไปจอดไว้ตาม ถนนหนทางนะคะ แถวทุ่งศรีเมืองเป็นหลักนะคะ แล้วก็จะไปตามถนนหนทางจะยาวไปถึงไหนนั้น ก็คงแล้วแต่ความ เอ่อ มากจำนวนมากของต้นเทียนนะคะ ทีนี้ วันนี้แบ่งแห่ไปแล้วประมาณยี่สิบกว่าใช่ไหมคุณลุง
อืม
ประมาณยี่สิบกว่า ต้นนะคะที่แบ่งแห่วันนี้ก็คงจะนำกลับไปแล้ว เนื่องจากว่ามันแน่นกัน เหมือนที่บอกนะคะ และทีนี้ก็วันนี้คงจะเหลือครึ่งหนึ่งเหลือประมาณครึ่งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้แล้วก็จะแห่อีกในวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะสำหรับ การแห่เทียน รู้สึกว่าอลังการมากเลยนะปีนี้ <laughs> ทำไมป้าเปียกจับแต่ก้อนเมฆ ก็นั่นแหละก็ลุ้นอยู่นี่แหละนะคะว่าเราจะได้เห็นไหมเนาะแห่เทียนกลางคืนที่ว่าเนี่ยแสงสีเสียงการแสดงเนี่ย ถ้าฝนตกก็แน่นอนคงจะได้ คงจะได้เห็นเฉพาะคนที่นั่งอยู่ในอัฒจันทร์ที่มี หลังคานะคะ บังเป็นร่มเป็นอะไร แต่สำหรับนักแสดงนะคะบางทีเขาก็ ไม่ใช่นักแสดงเฉยๆนะเป็นนักกีฬาด้วยมีน้ำใจนักกีฬาบางทีเขาก็แสดงกลางสายฝนเลยถ้าไม่หนักหนาเกินไปนะถ้าฝนโปรยๆนี้ เอ่อทุกครั้งที่ป้าเปียกเคยมาดูนักแสดงเขาก็แสดงเลยนะคะ ถ้าไม่หนักจริงๆเขาก็ไม่หลบเข้าร่มเงาหรอกนะคะเขาก็แสดงไปเรื่อยๆ แต่คนชมเขาก็จะมีร่มนะคะ เขาก็ไม่หนีเหมือนกันนะอย่างเช่นปีที่ผ่านมานะคะ ดีด้วยที่ป้าเปียกได้มีโอกาสนั่งอยู่ในอัฒจันทร์ที่มันมีหลังคานะคะปีที่แล้วแต่ว่าสำหรับคนที่เขายืนอยู่กลางแจ้งเขาก็จะมีร่มพกร่มกันนะคะ ไม่หนีเหมือนกัน ยึดฐานที่มั่น เลยนะคะแต่ละคนก็ไม่ขยับเลยคนแน่นมากแล้วป้าเปียกก็อยู่นั่งอยู่ตรงที่สูงๆ แถวที่สูงแล้วมันก็ถ่ายไม่เห็น เห็นแต่เห็นแต่ขบวนที่เดินไปตามถนนแต่ คนที่แสดงเป็นนั่ง อยู่บนเขาเรียกอะไรเสลี่ยงบ่สูงๆนะคะ เราก็ไม่ได้ถ่ายไม่เห็นคนงามไม่เห็นพญา เอ่ออะไรเลยนะคะแล้วทีนี้ป้าก็ ลงมาจากที่นั่งนะคะกะว่าหวังว่าจะลงมาถ่ายมายืนถ่ายอยู่ริมทางแต่ปรากฏว่าผิดคาดนะคะพอลงมาแล้วไม่มีที่ว่างสำหรับคุณนะคะ คนยืนแน่นเต็มไปหมดเลยอันนี้ป้าเปียกเล่าปีที่ผ่านมาเนาะ เออเนาะแต่ความจริงแล้วถ้าเป็นบรรยากาศแบบนั้นป้าก็ไม่โอเคนะ เพราะว่ามันปล่อยให้ลูกหลาน คนที่เขาเกิดใหม่ใหญ่รุ่นพี่น้องที่เขายังไม่เห็นให้เขาได้ดู แล้วก็นักท่องเที่ยวที่มาจากต่างจังหวัดหรือมาจากต่างประเทศนะคะ ที่จะมาเที่ยวก็เปิดโอกาสให้เพื่อนได้เที่ยวได้ดูสำหรับป้าเปียกก็กับคุณลุงกับพี่ปอยนะคะ ดูมาตั้งแต่ลูกยังเล็กๆที่เราย้ายมาอยู่ที่อุบลใหม่ๆ โอ้โหก็ตื่นตาตื่นใจอลังการมากนะคะตอนนั้น ก็ใหญ่นะป้าเห็นตั้งแต่เริ่มแรกก็ใหญ่แล้วงานแห่เทียนอุบลนะคะ เพียงแต่ว่าปัจจุบันนี้เขาอาจจะมีเทคนิคเทคโนเทคโนโลยีอะไรเสริมเข้ามา ว่าด้วยเรื่องของแสงสีเสียงนะคะตอนแรกก็อาจจะธรรมดานะคะแต่พอ เอ่อหลายปีต่อมาจนถึงปัจจุบันนี้แหละนะคะ มันก็ รู้สึกว่า มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามา ใหม่ๆเยอะเหมือนกันทำให้ตื่นตาตื่นใจสำหรับนักท่องเที่ยวที่อาจจะมาเห็นเป็นครั้งแรกนี่ตื่นเต้นแน่ๆนะคะ ขนาดป้าเปียกเห็นตอนแรกนู่นหลายปีแล้วยังตื่นตาตื่นใจยังตื่นเต้นเลยนะคะ ยิ่งพอลูกโตขึ้นมาพี่ปอยก็เป็นนางรำ ประจำ โรงเรียนตั้งแต่มัธยมมานะคะ ตั้งแต่ประถมเลยพี่ปอย เป็นนักฟ้อนนักรำนางรำมาตั้งแต่ประถมจนถึงมัธยมเลยนะคะ ตอนที่ อยู่โรงเรียนอาเวมาริอานั้นก็พี่ปอยก็เป็นนักแสดงด้วยนะคะ เป็นนางรำตลอดเลยรำจน เท้าพองกันเลยว่างั้นสมัยก่อนรู้สึกว่า แดดยังไงเขาก็ไม่ให้ใส่รองเท้าด้วยความเชื่อหรือวัฒนธรรมประเพณีอะไรทำนองนี้แหละ เห็นเด็กๆก็โอ้โห ร้อนกันเลยนะคะไม่ใส่รองเท้าแสดงไปตามถนนนะคะอากาศร้อนๆป้าเปียกับคุณลุงก็ตามลูกนะคะตามเชียร์ ไม่ได้เห็นขบวนอื่นหรอกนะคะก็เห็นแต่ขบวน ที่เป็นพี่ปอยรำนะคะเพราะว่าตามดูลูกนะคะกลัวจะ <laughs> เป็นลมนะคะแต่ครูบาอาจารย์เขาก็มีก็ดูแลดีอยู่หรอกนะคะแต่เราก็เป็นห่วงลูกนะคะก็ตามเชียร์ตามดูลูก และบางทีบางบางงานนะพี่ปอยก็ รำก็ภาคภูมิใจนะลูกลูกรู้สึกว่ารำเป็นตัวเอกด้วยอะไรแบบนี้ก็มีนาง สนมนางอะไรอยู่ล้อมรอบอะไรแบบนี้ก็ โอ้โหเมื่อก่อนนี้ป้าเปียก อัดรูปไว้เต็มเลยทำเป็นอัลบั้มแต่ตอนนี้ไม่รู้พี่ปอยเอาไปไหนหมดแต่บางทีก็เอาลื้อออกไป เนาะก็เล่าสู่กันฟัง ตอนนี้ก็จะไปดูแห่เทียนณปัจจุบันปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะจ๊ะเดี๋ยวจะเล่าสู่กันฟังว่าเราเห็นอะไรบ้างนะคะ